คันถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยจ้าเด้อ กดคอมเมนต์กดคอมเมนต์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็น เพิ่นรักษาไก่นำเด้พี่น้อง รักษาไก่รักษาบริเวณวัดเป็นผู้ดูแล มาเดินมาเด้อพระวันศีลเนาะพี่น้องเนาะ สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เป็นจังไดเนาะคลิปนี้ก็เสนอไปยายทองก็ ที่มันเอิ้นหาถึงอ่านเอิ้นหาถึง ถึงเอิ้นหาถึงถึงห้อง เอออันห้องห้องก็เอิ้นหาอันเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เออยายทองเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ถือถึกใจ กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์หรือว่ามีประโยชน์ กดรักษาบริเวณวัดจ้ะพี่น้อง เป็นเป็นคนเป็นเป็นเป็นผู้รักษาอารักขาหลวงพ่อ รักษาบริเวณวัดที่มันเอิ้นหาถึงอ่านเอิ้นหาถึง ถึงเอิ้นหาถึงถึงห้อง เอออันห้องห้องก็เอิ้นหาอันเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เออยายทอง เดีย กันพากันได้มาวัด วันพระวันศีลเนาะพี่น้องเนาะวัน คันถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยจ้าเด้อ กดคอมเมนต์กดคอมเมนต์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ให้ต้องเฮ็ดตอนนี้ซอยเพิ่นให้แล้ว จังพากันกลับบ้านได้ หลังจากพระเพิ่นรับเพิ่นกินเพิ่นฉันเสร็จเนาะเฮาก็พากัน รับอาหารทิพย์เพิ่น คิดสิ่งใดก็สมใจสมปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างนั่งคิดสิ่งใดก็สมใจสมปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างนั่ง ต่อเป็นถอดเป็นถอดมากเป็นของปัดกับเป็นของคุณสุนัข กับคุณไก่ เป็นจังซั่น แล้วก็ล้างถ้วยล้างชาม รักษาไก่รักษากาล่ะจ้ะพี่น้องรักษา พวกโจรขโมยเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามา แนวบ่ดีเข้ามาเพิ่นสิเพิ่นรักต้องก็สับสนเจ้าของบัด มาเด้อมาเด้อกินข้าวมาเด้อเพิ่นว่าซั่นเอิ้นหา จังพากันกลับได้เด้พี่น้อง กวาดบริเวณวัดจังได้พากันกลับได้สิเป็นประมาณนี้ล่ะ ทุกทุกที่ท้องเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ถืออกถือใจ กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์หรือว่ามีประโยชน์ กด เพิ่นรักษาไก่นำเด้พี่น้อง รักษาไก่รักษาบริเวณวัดเป็นผู้ดูแล มาเดินมาเด้อต้องสับสนเจ้าของบัด มาเด้อมาเด้อกินข้าวมาเด้อเพิ่นว่าซั่นเอิ้นหา สวัสดีจ้ะพี่น้อง ยายทองก็ทำหน้าที่อย่างเดิมจ้ะพี่น้อง เป็นคนเอาข้าวให้คุณสุนัข เฮีย คันพากันได้มาวัด วันพระวันศีลเนาะพี่น้องเนาะวันพระวันศีลเนาะพี่น้องเนาะ สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เป็นจังไดเนาะคลิปนี้ก็เสนอไปยายทองก็ พระวันศีลเนาะพี่น้องเนาะ สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เป็นจังไดเนาะคลิปนี้ก็เสนอไปยายทองก็ ต้องเฮ็ดอันนี้ซอยเพิ่นให้แล้ว จังพากันกลับบ้านได้ หลังจากพระเพิ่นรับเพิ่นกินเพิ่นฉันเสร็จเนาะเฮาก็พากัน รับอาหารทิพย์เพิ่น จังพากันกลับได้เด้พี่น้อง กวาดบริเวณวัดจังได้พากันกลับได้สิเป็นประมาณนี้ล่ะ ทุกทุกที่รักษาไก่รักษากาล่ะจ้ะพี่น้องรักษา พวกโจรขโมยเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามา แนวบ่ดีเข้ามาเพิ่นสิเพิ่นรักเฮีย คันพากันได้มาวัด วันพระวันศีลเนาะพี่น้องเนาะวัน สวัสดีจ้า เฮีย คันพากันได้มาวัด วันพระวันศีลเนาะพี่น้องเนาะวันปฏิบัติเอิ้นหาถึงอ่านเอิ้นหาถึง ถึงเอิ้นหาถึงถึงห้อง เอออันห้องห้องก็เอิ้นหาอันเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เออยายทอง คันถือใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายทองเด้อจ้าเด้อ กดคอมเมนต์กดคอมเมนต์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ให้พระวันศีลเนาะพี่น้องเนาะ สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เป็นจังไดเนาะคลิปนี้ก็เสนอไปยายทองก็ ต่อเป็นถอดเป็นถอดมากเป็นของปัดกับเป็นของคุณสุนัข กับคุณไก่ เป็นจังซั่น แล้วก็ล้างถ้วยล้างซ้ำเด้อเขาแล้วว่าซั่น มาเด้อมาเด้อ ไก่ก็มากินนำกันเด้พี่น้อง ย่างหาคุณสุนัขคิดสิ่งใดก็สมใจสมปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างนั่งกินข้าวที่ท้องเอิ้นหาคุณสุนัขพี่น้องเอ้ยจักอยู่ไสแน่ๆ มาเด้อมาเด้อกินข้าวแล้วว่าซั่น มาเด้อมาเด้อ ไก่ก็มากินนำกันเด้พี่น้อง ย่างหาคุณสุนัขก็สับสนเจ้าของบัด มาเด้อมาเด้อกินข้าวมาเด้อเพิ่นว่าซั่นเอิ้นหาคิดสิ่งใดก็สมใจสมปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างนั่ง จังพากันกลับได้เด้พี่น้อง กวาดบริเวณวัดจังได้พากันกลับได้สิเป็นประมาณนี้ล่ะ ทุกทุก สวัสดีจ้ะพี่น้อง ยายทองก็ทำหน้าที่อย่างเดิมจ้ะพี่น้อง เป็นคนเอาข้าวให้คุณสุนัข รักษาไก่รักษากาจ้ะพี่น้องรักษา พวกโจรขโมยเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามา แนวบ่ดีเข้ามาเพิ่นสิคนรัก มามาสิอยู่ประมาณนี้แหละถ้ายายทองเนี่ยไปวัดจ้ะพี่น้องวันศีลวันพระ เป็นคนที่ว่าดูแล มามาสิอยู่ประมาณนี้แหละถ้ายายทองเนี่ยไปวัดจ้ะพี่น้องวันศีลวันพระ เป็นคนที่ว่าดูแล พระวันศีลเนาะพี่น้องเนาะ สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เป็นจังไดเนาะคลิปนี้ก็เสนอไปยายทองก็ รักษาจ้ะพี่น้อง คุณสุนัขจ้ะพี่น้อง ยายทองเฮ็ดแล้วเราก็เอิ้นหาเด้บัดพี่น้องทองก็สับสนเจ้าของบัด มาเด้อมาเด้อกินข้าวมาเด้อเพิ่นว่าซั่นเอิ้นหา รักษาบริเวณวัดจ้ะพี่น้อง เป็นเป็นคนเป็นเป็นเป็นผู้รักษาอารักขาหลวงพ่อ รักษาบริเวณวัดรักษาบริเวณวัดจ้ะพี่น้อง เป็นเป็นคนเป็นเป็นเป็นผู้รักษาอารักขาหลวงพ่อ รักษาบริเวณวัด มามาสิอยู่ประมาณนี้แหละถ้ายายทองเนี่ยไปวัดจ้ะพี่น้องวันศีลวันพระ เป็นคนที่ว่าดูแลแค่ให้ทองนำเด้อจ้าเด้อ จะขอขอบพระคุณอย่างมากมายในท่านที่รับชม วิดีโอของยายทองมื้อนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรักษาจ้ะพี่น้อง คุณสุนัขจ้ะพี่น้อง ยายทองเฮ็ดแล้วเราก็เอิ้นหาเด้บัดพี่น้องรักษาจ้ะพี่น้อง คุณสุนัขจ้ะพี่น้อง ยายทองเฮ็ดแล้วเราก็เอิ้นหาเด้บัดพี่น้อง มามาสิอยู่ประมาณนี้แหละถ่ายช่องเนี่ยไปวัดจ้ะพี่น้องวันศีลวันพระ เป็นคนที่ว่าดูแลที่ตั้งใจไว้ด้วยจ้ะเด้อพี่น้อง อะไรช่องก็ขอเสนอแค่เพียงเท่านี้จ้ะ โอกาสหน้าจะเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มามาสิอยู่ประมาณนี้แหละถ่ายช่องเนี่ยไปวัดจ้ะพี่น้องวันศีลวันพระ เป็นคนที่ว่าดูแล แค่ให้ท่องนำเด้อจ้าเด้อ จะขอขอบพระคุณ